นี่พี่สะใภ้ พี่ไม่เห็นเหรอว่าแม่ล้างจานอยู่อะ
เห็น
เอ้า แล้วพี่ไม่คิดจะไปช่วยแม่ทำงานบ้างเหรอ
ฉัน
นี่ วันนี้เนี่ยฉันทนดูพี่มาทั้งวันแล้วนะ พี่ชายฉันเนี่ยแต่งพี่มาเป็นเมียไม่ได้แต่งพี่มาเป็นคุณนายนั่งสบายอยู่เฉยๆนะ
ทำไมต้องเป็นเรา ที่ได้เมียไม่รู้จักคำว่ากตัญญู
แม่คะ บรอกโคลี่ล้างแบบนี้ไม่ได้นะ แม่ต้องเอาไปแช่น้ำส้มสายชูก่อนแล้วก็ต้องล้างผ่านน้ำด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยยาที่อยู่ในผักมันก็ออกไม่หมดหรอก
จ้ะลูก
พี่ก๊อฟ แม่ล้างผักอยู่ในครัวนี่ยุ่งจะตายอยู่ละ เมียพี่นะไม่ช่วยไม่พอและยังยืนชี้นิ้วสั่งนั่นแหละ แม่คะ วันนี้เนี่ยหนูซื้อไก่ทอดของโปรดแม่มาให้แม่ด้วยนะ แม่กินเยอะๆนะคะวันนี้แม่เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
พวกลูกกินเถอะจ้ะ
แม่คะ แม่กินผัดผักดีกว่านะคะ
อะไรกันเนี่ยพี่ไมค์ หนูอุตส่าห์ซื้อไก่ทอดมาให้แม่กิน แล้วพี่ก็เอาไก่ไปกิน ส่วนแม่พี่ก็ให้กินผัดผักเนี่ยนะ เลือกเก่งเนาะ ที่บ้านพี่เนี่ยเขาสั่งสอนพี่มาแบบนี้เหรอ ว่าให้แม่ผัวมันนั่งดูแลลูกสะใภ้เนี่ย หัดละอายแก่ใจบ้างได้ปะ รู้จักไหมคำว่ากตัญญูอะ
พี่ก๊อฟ พี่จะนั่งฟังเฉยๆให้น้องสาวพี่ด่าเมียตัวเองอยู่แบบนี้เหรอ
การกระทำที่มายทำเนี่ยนุ้ยเขาก็พูดถูกแล้วนี่
ทำไมไม่กตัญญูบ้าง
แม่ครับแม่ใจเย็นก่อนนะครับแม่อย่าเพิ่งโมโหไมค์เขานะครับเดี๋ยวแม่จะประสาทเสียเปล่าๆ
ลูกที่ฉันอุ้มท้องมาเกือบ10 เดือน ขนาดฉันอุ้มท้องเลี้ยงดูพวกแกสองคนโตมาขนาดเนี้ย พวกแกสองคนยังไม่กตัญญูเลย หวังแต่จะให้ลูกคนอื่นมากตัญญูแม่ตัวเองเนี่ยนะ
แม่ นี่ แม่พูดอะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะแม่ เพราะผมสองคนไม่กตัญญูตรงไหนครับ ที่นุ้ยเขาว่ามาเนี่ยก็เพื่อแม่นะครับ
ก๊อฟ ตอนที่แกยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย แกเคยทำงานบ้านช่วยแม่บ้างไหม เคยกตัญญูกับแม่บ้างไหม ทำไมพอไมค์เขาแต่งเข้ามาบ้านเราเนี่ย แกก็คิดว่าแกเนี่ยเป็นลูกที่กตัญญูแล้วงั้นเหรอ หรือว่ากตัญญูของแกเนี่ยคือให้เมียมาดูแลแม่ มากตัญญูแม่แทนแกแบบนี้งั้นเหรอ
แม่คะ กินข้าวแล้วค่ะ
ทำไมกับข้าวมีแต่เดิมๆมา พี่บอกให้ทำไก่ตุ๋นให้แม่ด้วยไม่ใช่หรอ
ก๊อฟ ไมค์เขาทำงานกลับมาเหนื่อยๆไหนจะมาทำงานบ้านอีกกับข้าวแค่นี้ก็พอแล้วลูก
ฉันกะว่าจะทำวันเสาร์อ่ะ พอดีช่วงเนี้ยฉันงานยุ่งมาก อีกอย่างทำไก่ตุ๋นเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรเลย เราก็ต้องมีคนเฝ้าด้วยนะ เออ วันเสาร์นี้พี่ว่างพอดีเลยนี่ งั้นดีเลย เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำไก่ตุ๋น พอทำเสร็จเนี่ย เราจะได้ช่วยกันทำความสะอาดห้องครัวด้วยไง
จะให้พี่ช่วยอะไร พี่ทำกับข้าวไม่เป็นหรอกนะ และอีกอย่างนึง ในครัวมันก็มันสกปรกก็สกปรก พี่เป็นผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัว จะให้พี่เข้าครัวไปทำเหรอ มันใช่เรื่องไหม
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวฉันสอนพี่เอง
วันเสาร์ แทนที่พี่ได้หยุดพักผ่อน นี่มาเห็นพี่พักหน่อยไม่ได้เลยหรือไง ถ้ารู้ว่าไก่ตุ๋นมันต้องใช้เวลาทำก็ตื่นให้มันเช้าๆหน่อยสิ ตอนพี่เป็นเด็กแม่พี่ยังตื่นเช้าทำกับข้าวให้พี่กินทุกวันเลย ตื่นเช้าทำไก่ตุ๋นแค่นี้จะเป็นอะไรไป
เออแต่ว่า
ก็ตามนั้นแหละ เป็นสะใภ้เนี่ย ก็หัดทำตัวให้มันดีๆหน่อย คงไม่น่ายากมั้ง ไม่โกงไม่กินแล้วเว้ยไปดูหนังดีกว่า
ค่อยๆเดินนะคะแม่
เอ้า ไม่เป็นไรหรอกครับ
โรคกระเพาะแม่กำเริบอีกแล้วอะ แล้วนี่พี่จะไปไหนอะ วันนี้เรามีนัดกันแล้วนี่ว่าเราจะพาแม่ไปหาหมอ
อ๋อ พอดี พี่นัดเพื่อนตีแบดไว้อะ มายก็ไปส่งแม่สิ
แต่วันนั้นพี่บอกว่าพี่จะไปด้วยนี่
ก็ใช่ แต่ตอนนี้พี่ไม่ว่างแล้ว พี่นัดเพื่อนตีแบดไว้แล้ว ทำไมว่างเนี่ยมายก็ไปส่งแม่สิ เนี่ยใกล้ถึงเวลาแล้วด้วย งั้นพี่ไปก่อนนะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
นุ้ย แกก็อีกคนหยุดหาเรื่องว่าพี่สะใภ้ได้ละ ปกติพี่ชายแกเขาก็ทำงานทุกวัน แกเองก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนี้2-3 เดือนแกถึงมาที และแกคิดดูตอนที่แกไม่อยู่เนี่ย แม่ต้องทำอะไรบ้าง ดีนะที่ได้พี่สะใภ้เขาเข้ามาช่วย พาแม่ไปช้อปปิ้งพาแม่ไปเที่ยว และทำงานบ้านช่วยแม่ช่วยเหลือดูแลแม่ทุกอย่าง และที่แกเห็นพี่สะใภ้เขามานั่งพักเนี่ย ก็เพราะว่าเมื่อเช้าเขาทำกับข้าวแล้วโดนมีดบาดมือแม่ก็เลยให้เขามานั่งพัก
เอ้า แล้วทำไมพี่สะใภ้เขาถึงไม่ยอมให้แม่กินไก่ทอดล่ะคะ
ก็เพราะว่าแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคไขมันในเลือดสูงไงล่ะ
ทำไมผมถึงไม่เห็นรู้ ว่าแม่ไปไขมันในเลือดสูง แม่เป็นตอนไหนเป็นแต่เมื่อไหร่
เนี่ย แกจะไปรู้อะไร วันๆก็ห่วงแต่เรื่องไปตีแบด แกจำได้ไหมตอนที่แม่ไปหาหมอ หมอบอกให้แม่เนี่ยลดกินของมันของทอด บ้านเรานี่โชคดีมากเลยนะที่ได้ไมค์มาเป็นสะใภ้ แล้วแบบเนี้ยแกจะยกภาระหน้าที่ทั้งหมดให้ไมค์เขาเป็นคนทำคนเดียวเลยงั้นเหรอ
ผมขอโทษครับแม่
เอ้า ขอโทษแค่แม่คนเดียวงั้นเหรอ
ไม่ พี่ขอโทษนะ ที่พี่ละเลยไม่ ปล่อยให้ไม่ทำงานบ้านหนักคนเดียวทั้งวันเลยอะ ต่อไปนี้พี่สัญญานะ งานบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง พี่จะมาทำคนเดียวหมดเลย ให้ไมค์กับแม่นั่งพักตามสบายเลย
พี่พูดเองนะ แล้วก็ห้ามผิดคำพูดด้วย
แม่ หนูขอโทษนะคะแม่ หนูสัญญานะว่าต่อไปนี้เนี่ยหนูจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆ